เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสถานีตำรวจโรงพักบ้านฉางจังหวัดระยองครับ เมื่อสารวัตรทหารกว่า สามสิบ คน พร้อมอาวุธปืน พร้อมทั้งกระบองนะครับ อาวุธครบมือเข้ารุมทำร้ายเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือนะครับ ขณะที่กำลังตกลงกันเรื่องคดีความ จนในที่สุดนะครับ ทางเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือพร้อมพวกถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สาม ราย ในขณะเดียวกันทางสารวัตรทหารกลุ่มนี้ก็ได้ขับรถหลบหนีไปส่วนสาเหตุนะครับเกิดมาจากว่ามีนายทหารท่านหนึ่งนะครับ ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับภรรยาของเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือ จนมีการโต้เถียงกัน ก่อนหน้านี้ทางเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือก็ทำร้ายร่างกายนายทหารนายนี้ได้รับบาดเจ็บ จนในที่สุดก็มาตกลงกันที่โรงพัก แล้วก็ตกลงกันไม่ได้ยกพวกมาถล่มในครั้งนี้ครับ ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานในการติดตามจับกุมผู้ที่ก่อเหตุไปติดตามกับคุณอังกูลตะวันวงศ์ทีมข่าวภาคสนามครับ
เหตุการณ์ชุลมุนบริเวณหน้าโรงพักสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองนี้เกิดขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือหลายสิบนายรุมทำร้ายกลุ่มของนายเทิดศักดิ์ครุฑน้อยคู่กรณีที่เคยทะเลาะวิวาทกับนายทหารเรือยศนาวาเอกรายหนึ่งจนเกิดการรุมทำร้ายกลุ่มของนายเทิดศักดิ์ในครั้งนี้ขึ้นจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลฉกรรจ์ถึงสองราย
วันนั้นเป็นวันที่สิบสองธันวานะครับ ก็เป็นวันที่นัดมาไกล่เกลี่ยกัน จากเหตุการณ์เมื่อวันที่สี่ธันวา ที่มีการ ทำร้ายร่างกายกัน
ครับ
ซึ่งผมกับนาวาเอกทินกร กาญจนเตมี
อืม
ซึ่งซึ่งโดยณวันนั้นผมไม่รู้ว่าเขาเป็นนาวาเอก
ครับ
นะครับ แต่นี้ว่าเรื่องมาจากการที่เขามีกิริยากับภรรยาของผมที่ห้าง โลตัส
อืม
สัตหีบ
คือมีปัญหากันมาที่ห้างโลตัสสัตหีบ
ใช่ครับ
จากเรื่องอะไรฮะ
จากเรื่องเอ่อการซื้ออุปกรณ์มือถือก็คือเป็น memory card
อืม
ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
จากเหตุการณ์ซื้ออุปกรณ์มือถือที่นาวาเอกรายนี้ไม่สามารถตกลงราคากับภรรยาของนายเทิดศักดิ์ได้จนแสดงท่าทางไม่พอใจและหยิบเครื่องคิดเลขคล้ายเป็นการข่มขู่ก่อนทุบลงที่หน้าร้านซึ่งในครั้งนั้นนายทหารผู้นี้ได้ขอโทษและชดใช้ค่าเสียหายก่อนแยกย้ายกันไป แต่เมื่อนายเทิดศักดิ์ที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มาเห็นภาพวงจรปิดจึงสร้างความไม่พอใจโดยเฉพาะเมื่อภรรยาอยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์
วันนั้นเหตุการณ์จบลงด้วยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ซึ่งผมเองผมก็ยังไม่เห็นในคลิป คลิปที่ว่าเครื่องคิดหน้าง้างเครื่องคิดหน้าอะไรเงี้ย ผมยังไม่เห็น
จนกระทั่ง
จนจนเขากลับไปแล้ว แล้วผมก็มากอกล้องดูกัน แล้วมาเห็นแล้วก็ถ่ายวิดีโอออกมา โอ้นี่มันขนาดนี้เลยเหรอซึ่งผมก็ มันเป็นเรื่องปกติครับผมก็เป็นคนพูดง่ายๆคือว่าก็รักลูกรักเมียครับแล้วก็ ลูกผมในท้องอีก ผมก็บอกว่าโอเคผมเห็นคลิปตรงนี้แล้วบอกกับแฟนนะเดี๋ยวถ้าพี่เจอเดี๋ยวพี่จะเรียกคุย
อืม
จะถามเลยว่ามันยังไงถึงจะตบเลยเหรอ
ด้วยเหตุบังเอิญสองสัปดาห์ต่อมานาวาเอกคนดังกล่าวได้เจอกับนายเทิดศักดิ์ที่ร้านมือถือภายในห้างโลตัสสาขาบ้านฉางและเกิดมีปากเสียงกันก่อนถูกนายเทิดศักดิ์ลงมือทำร้ายกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพบจึงนำตัวทั้งสองส่งโรงพักสภ.บ้านฉางโดยครั้งนั้นนายทหารเรือกล่าวหานายเทิดศักดิ์ว่าได้ร่วมกับพวกอีกสองคนรุมทำร้ายซึ่งนายเทิดศักดิ์ไม่ได้สังเกตว่าลูกน้องที่มาด้วยอีกสองคนลงมือหรือไม่แต่เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงมีการนัดไกล่เกลี่ยช่วงเช้าวันต่อมา
ก็นัดกันเช้าวันที่ห้า เก้าโมงเช้า นัดกันปุ๊บ คุยกันข้างล่างก่อนโรงพักจะมีสองชั้น คุยข้างล่างก่อน ร้อยเวรบอกให้คุยข้างล่างเคลียร์กันผมก็เข้าไปถามเข้าไปยกมือไหว้พี่เขาแล้วก็บอกพี่จะให้ผมรับผิดชอบยังไงดีครับผมก็ยอมรับผิดแล้วเออเขาก็บอกว่า เขาขอ คำเดียวเลยแล้วอย่าต่อ เขาบอกว่าถ้าต่อเขาจะขึ้นเรื่อยๆเขาพูดอย่างนี้
ครับ
อ่ะผมก็บอกงั้นพี่ลองพูดมาครับเขาบอกว่าสองแสนบาท
อืม
ผมก็ตกใจนิดนึงอึ้ง มันถึงขนาดนั้นเหรอสองแสน
ครับ
การทำร้ายร่างกายมันมันทะเลาะวิวาทนี่ไปโรงพักก็ปรับกันเราก็รู้ๆกันอยู่
หลังจากนายเทิดศักดิ์ปฏิเสธจ่ายเงิน สองแสน บาทเป็นค่าเสียหายจึงมีการนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งวันที่ สิบสอง ธันวาคมซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุรุมทำร้ายขึ้นโดยนายเทิดศักดิ์เล่าว่าหลังจากที่ตนเสนอจ่ายเงินเสียหายเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนาวาเอกรายนี้ไม่รับข้อเสนอและเริ่มมีการนำกลุ่มเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือจำนวนมากมาล้อมพวกของตนที่อยู่ด้านล่างและบริเวณชั้นสองของโรงพักก่อนรุมทำร้ายจนทำให้นายสุทัศน์เอี่ยมจรได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าผากและศีรษะแตกส่วนนายเจริญพงษ์ปลายเนินมีบาดแผลสาหัสบริเวณดวงตาขวาเยื่อบุตาฉีกขาดเปลือกตานอกและในฉีกขาดรวมถึงกระดูกเบ้าตาแตกส่วนนายเทิดศักดิ์ที่อยู่ในห้องพนักงานสอบสวนก็ถูกเรียกออกมาใช้ไม้กระบองทุบตีเช่นกัน
ก็พี่นาวาเอกธินกร เขาเดินมาเรียกผม
ครับ
คือณตรงนั้นจะจำได้แค่ตรงนั้นว่าพอเดินมาเรียกผมผมออกมาจากห้องปุ๊บ เขาก็ตีผมแล้ว
อืม
สายตาผมหันไปเห็นข้างล่างข้างล่างก็ น้องสองคนเนี่ยก็กำลังโดนลุมตีลุมยำอยู่
รู้สึกที่เห็นนะครับก็คือเป็นสนับมือ ก็คือชกเข้าที่บริเวณขมับนี่ก่อนครั้งแรก ครั้งที่สองก็คือเข้าเบ้าตา พอเข้าเบ้าตาเสร็จผมก็ คือม้วนตัวเองให้ไป นอนคว่ำลง นอกจากนั้นก็คือจะเป็นกระบองกับ การกระทืบ
เห็นเหตุการณ์ไหมครับว่า คนที่มาทำร้ายเราเนี่ยโอ้โหเป็นการลุมหรือว่าอะไรยังไง
เห็นคร่าวๆครับแต่จำไม่ได้ว่าเป็นใคร
จำไม่ได้เลย
ครับ
ว่าเป็นใคร
จำได้บางคน
ใส่ชุดสห
ใช่ครับ นอกเครื่องแบบก็มีครับที่ขึ้นมาตี
ณตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว เท่าที่เห็นนะฮะ คือให้ชาวบ้านมองก็คงมองรู้มองออกเพราะสห ในส่วนหนึ่งที่เต็มยศเนี่ยเต็มเครื่องแบบเนี่ยเขาก็จะทำการบล็อก เขาเรียกว่าบล็อกคือแบบ ประกบ
อืม
คุณตำรวจไว้เลยตัวต่อตัวไว้เลย
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะตำรวจที่จะจะเดินเข้ามาจะวิ่งเข้ามาอะไรเนี่ยเขาจะบล็อกขวางไว้เลย
คุณผู้ชมครับบริเวณม้านั่งที่ผมนั่งอยู่ในขณะนี้อยู่บริเวณด้านข้างของพื้นที่สถานีตำรวจภูธรบ้านฉางซึ่งเป็นจุดที่ทางกลุ่มผู้เสียหายถูกเจ้าหน้าที่ทหารเรือมากกว่าสิบคนรุมทำร้ายร่างกายรวมถึงบริเวณจุดที่อยู่ด้านบนของโรงพักตรงนี้ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะเข้าระงับเหตุได้และพยายามที่จะวิทยุสกัดจับคนร้ายแต่ไม่สามารถจับได้ทันครับ
ว่าพี่บอกพอแล้วพอแล้วข้าวนี้เนี่ย
อืมแต่เราห้ามเขาเขาก็ไม่หยุด
ไม่อยู่ไม่อยู่หรอกก็โอ้โหเขาเยอะไง เขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะมาก
แล้วเขาแล้วเขาลุมมันอยู่นานไหมครับกว่าจะเสร็จ
นาทีเดียว
นาทีเดียว
ประมาณนาทีเดียว
ครับอืม
ครับก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรก็เขาก็นั่งรอระหว่างนั้นก็ ทุกคนก็ทำงานปกติ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นที่ ที่เป็นชุดที่เป็นชุดทหารสหมาทีหลังตามมาทีหลัง
อืม ครับ
ครับ
แล้วช่วงเกิดเหตุนี่คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ก็เข้าไปห้ามปรามก็คือก็ไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ครับทุกคนก็ทำหน้าที่ปกติพอพอเห็นก็ทุกคนทั้งที่อยู่ในใกล้ที่เกิดก็เข้าไปช่วยห้ามปรามกันกันแล้วก็
อืม อืม
ให้ให้ให้สงบลงอ่ะก็ทำทำเท่าเท่าทำเต็มความสามารถที่สุดณณเวลานั้นนะทุกคนก็ช่วยกันครับ
ครับ ครับ
ด้านการดำเนินคดีขณะนี้จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งจากภาพถ่ายที่ผู้เสียหายถ่ายไว้โดยเฉพาะภาพของนาวาตรีพิชิตเพชรรัตน์ซึ่งผู้เสียหายคาดว่าเป็นคนรับคำสั่งให้เรียกกลุ่มทหารรุมทำร้ายส่วนนาวาเอกคู่กรณีเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจนกว่าจะมีหลักฐานยืนยันว่ามีส่วนรู้เห็น
เบื้องต้นที่เราได้ดำเนินการก็คือทางพนักงานสอบสวนก็ ต้องสอบสวนปากคำรวบรวมพยานหลักฐานจากคู่กรณีเท่าที่จำได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบก็จะมีเป็นเป็นภาพถ่ายที่ทางผู้เสียหายเขาได้ถ่ายไว้เอง
อืม
ก็ต้องมีการสอบแล้วก็ยืนยันรูปเท่าที่จำได้ก่อนแล้วที่เหลือแล้วก็คงจะต้องมีการ ประสานไปทางต้นสังกัด
ถือว่าการทำร้ายร่างกายครั้งนี้เนี่ยทางนาวาเอกถือว่าไม่มีความผิด
ก็ยังสรุปอย่างนั้นไม่ได้ครับต้องต้องสอบสวนปากคำก่อนว่า
อืม
มีพยานหลักฐานในยืนยันไหมว่า ได้ร่วมแต่เท่าที่ดูเบื้องต้นยังยังยังไม่ได้ยังไม่มีนะครับ
หลังเหตุการณ์วันที่ สิบสอง ธันวาคมในช่วงเย็นกลุ่มผู้เสียหายยังได้รับข้อความทางโทรศัพท์มือถือที่มีลักษณะผิดปกติโดยเนื้อหาระบุคล้ายการเตือนให้ระวังจากการถูกยิงจากเจ้าหน้าที่หน่วยหนึ่งของทหารเรือ
ข้อความนี้มันมีเนื้อหาประมาณว่ายังไงบ้างครับ
ประมาณว่าก็คือให้ให้ผมเนี่ย เอ่อระวังมนุษย์กบ จะยิงจะยิงพวกผมเนี่ยคนใดคนหนึ่งคนหนึ่งก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
อืม
แล้วแต่ก็คือว่าตอนนี้เขาบอกเรื่องของผมแรงมากถึงกองทัพเรือ ยังไงก็เขาบอกว่าต้องหาคนเข้าไปคุย คุยก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ตอนนี้เรื่องพี่แรงมาก แล้วก็บอกว่าห้ามไปไหนตอนกลางคืน เด็ดขาดเพราะเขาบอกว่าเขารู้มาจากเพื่อนเขาที่เป็นมนุษย์กบมันมันแค่ผิดผิดปกติ
อืม
ซึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนในบ้านผมไม่ใช่เพื่อนพ้องผม
ครับ
ซึ่งเช็คจากเบอร์แล้วพยายามโทรกลับติดต่อที่เบอร์นี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้เสียหายได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านพักและทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปยังกองทัพเรือและเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนื่องจากเกรงว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวจะไม่ถูกดำเนินคดีทั้งนี้สำหรับมาตรการของโรงพักผู้กำกับสภ.บ้านฉางยืนยันว่าจากนี้ไปจะดำเนินการประสานขอติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมถึงการประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่สนับสนุนหากมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกครับนิธิไตรสุภสินถ่ายภาพอังกูลตะวันวงศ์รายงาน
หากประชาชนเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องเรียนมาได้ยังทีมข่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด วันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ